ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ช็อกวงการวัวงามของบ้านเราจริงๆค่ะสำหรับการสูญเสียที่ยิ่งใหญ่ บุคลากรที่สำคัญ ผู้ที่ช่วยพัฒนา ผลักดันวงการวัวตลอดมา เสี่ยตู่หรือคุณสุพจน์ อัคษร หัวเรือใหญ่แห่งโชคเนรมิตฟาร์ม เจ้าของพ่อพันธุ์ดังหลายๆตัว เสี่ยตู่ถือได้ว่าเป็นคนพัฒนาวงการวัวอย่างแท้จริง โดยจะมีความคิดอยู่เสมอว่าต้องให้ชาวบ้านประสบความสำเร็จไปกับเราด้วย พัฒนาจากรากหญ้าสู่สากล ผลักดันจนได้ฟาร์ม GAP และคอกกักเพื่อการส่งออก อีกความหวังของคนเลี้ยงวัว ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างแท้จริง และยังสร้างพ่อพันธุ์ดังหลายตัว จำหน่ายน้ำเชื้อในราคาย่อมเยาค่ะ เพื่อให้หมอและชาวบ้านได้ผสมราคาถูกๆ และยังรับซื้อลูกวัวกลับเข้าฟาร์มในราคาดีๆ พ่อพันธุ์ตัวเก่งก็คือเจ้า CY096 ที่ทำให้เกษตรกรได้ลืมตาอ้าปากได้ทุกหย่อมหญ้า และอีกปรากฏการณ์ก็คือ การนำเข้าวัวจากอเมริกาตัวละ 6 ล้านบาท จากที่เราเคยซื้อใช้กันหลอดละ 5,000 นำมาขายหลอดละ 500 ถือว่าสุดจริงๆเลยค่ะ ตลอดอายุขัยของเสี่ยตู่ไม่มีช่วงไหนเลยที่จะทิ้งวงการวัว จากเด็กน้อยหาบเนื้อแลกข้าวสารในวันนั้น สู่เจ้าของฟาร์มดังระดับประเทศ ลูกชาวนาร้อยล้าน เสี่ยตู่ก็ไม่เคยลืมว่าตัวเองมาจากจุดไหน
ครับผม รู้สึกภาคภูมิใจมากนะครับ มันเป็นความหวังที่
ครับ เตือนคัน
บอกว่า
ทำเข้าสู่น้ำตาย่อยเลยพี่น้องครับ
คือผมนี่เว้าตลอดว่าผมเป็นเด็กบ้านนอกที่ สร้างตัวนี้ขึ้นมาเพื่อความฝันแต่ผมทำได้ผมมีความภาคภูมิใจ หลายคนจะว่าเสี่ยตู่เกิดมาจากครอบครัวที่ร่ำรวยเฮ็ดหยังก็ได้บ่แม่นนะครับผมบอกเลยว่า ผมมาจากรากหญ้า
นะครับพี่น้องครับสุดยอดแล้ว
เมื่อเขามีแล้วเขาก็อยากให้ทุกคน ได้มีคือบ่นผมว่าผมร่ำรวยนั่นแหละครับแต่ผมก็อยากสร้างชีวิตที่มันดีขึ้นสำหรับพี่น้องทุกคนแล้วก็ผู้ใดมีหยังก็โทรคุยกันได้นะครับผมกล้าคุยว่าผมเด็กน้อยบ้านนอก ที่เคยหาบเนื้องัวขายแลกข้าว กับแม่
และอย่างที่เราได้รู้กัน เสี่ยตู่ได้จากเราไปก่อนวัยอันควร ด้วยอาการป่วยในวัย 55 ปี สร้างความเสียใจให้แก่พี่น้องชาววัวเป็นอย่างมาก เพราะเสี่ยตู่เป็นคนดี มีน้ำใจ ช่วยเหลือคนไว้เยอะมากๆ โดยที่ไม่ได้บอกใคร เป็นผู้ปิดทองหลังพระในความสำเร็จของหลายๆคน ทำให้คนที่ได้สัมผัสต่างรักในตัวของเสี่ยตู่กันทุกคน คลิปนี้เราขอเป็นตัวแทนชาววัว ไว้อาลัยให้แก่พี่ชายที่แสนดีของเรา ครอบครัว ลูกๆ และพี่น้องทุกคนต่างภูมิใจในตัวพี่ เสี่ยตู่ โชคเนรมิตฟาร์ม ชื่อนี้จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป